สวัสดีครับร้านกู๊ดไบค์ขอนแก่นนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวล้อเสือหมอบคาร์บอนที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้นะครับ ด้วยคุณภาพแล้วก็ราคานะครับ นั่นก็คือ ล้อคาร์บอน EXAR รุ่น Ultra นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดของล้อ EXAR นะครับ จะมีด้วยกัน 2 ขอบนะครับ ก็คือ DB 405 กับ DB 508 นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น DB 405 Ultra นะครับ ซึ่งขอบข้างหน้านะครับจะสูงอยู่ที่ 40 มิล แล้วก็ข้างหลังจะสูงอยู่ที่ 45 มิล ส่วนตัวขอบด้านในนะครับ ตัวด้านในจะอยู่ที่ 23 แล้วก็ข้างนอกจะอยู่ที่ 30 คืออ้วนสะใจเลย ตัวซี่นะครับจะเป็นซี่คาร์บอนรหัส ST01 ซึ่งเป็นซี่ที่ UCI รองรับนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงความสลิปสูง ขึ้นซี่แบบไม่ติดกันนะครับ ทุกตัวจะไม่ติดกัน นะครับเพื่อลดแรงเสียดสีของซี่นะครับ แล้วก็เพิ่มความ stiff มากขึ้นพิเศษอีกอย่างหนึงนะครับของตัวดุม EXAR ตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบ Ratchet เหมือน DT Switch นะครับ แต่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้มาก็คือเป็นคลิกเนี่ยคือ 36 คลิก แต่ทางโรงงานเนี่ยอัปเดตให้เราก็คือเป็น 60 คลิกเลย ซึ่งเป็นคลิกที่ มีความถี่สูงที่สุดนะครับทำให้เวลาเราปั่นเนี่ยจะทำให้กดได้เนียนขึ้นนะครับ ติดเท้ามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดตัวดุมข้างในให้ดูนะครับ ว่าคลิกของเราเนี่ยเป็น 60 คลิกแล้วเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ ตัวคลิกข้างในของเรานะครับ ระบบ Ratchet System ก็คือระบบเหมือน DT Switch นะครับ ของเราเนี่ยจะเป็น 60 คลิกเลยนะครับ เป็นตัวที่เยอะที่สุดแล้วนะครับผม นะครับ ดูความถี่ของเขาก็คือเวลาเรากดเนี่ย คือ เราจะกดได้ดีขึ้นแน่นขึ้นนะครับ แล้วก็ ความถี่ของคลิกเนี่ยจะทำให้เสียงโม่เนี่ยมีความเสียงดังมากขึ้น ตัวนี้นะครับอัปเดตมาจากโรงงานเลยนะครับผม นะครับ วัสดุของตัวคลิกก็จะเป็นตัว CNC เบาที่สุดแล้วนะครับผม โอเค ตัวล้อ EXAR รุ่น Ultra เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือจะมีรุ่น DB 405 กับ DB 508 ตัว DB 405 เนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ 1,290 กรัม แล้วก็ตัวนี้นะครับ DB DB 508เนี่ยข้างหน้าจะสูง 50 แล้วข้างหลังเนี่ยจะสูงที่ 60 น้ำหนักจะอยู่ที่ 1,350 กรัมนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ อุปกรณ์ในกล่องที่ให้มาพร้อมกับตัวล้อเนี่ยคุ้มมากๆนะฮะเขาจะให้มาก็คือเป็นยางในเบานะครับ ของ Exar เลยนะครับ 2 เส้นแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ให้มา 2 เส้นเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นตัวพลาสติก ที่เอาไว้ปิดหัวของรูซี่นะครับ ตัวนี้ต้องปิดนะครับ เขาให้มาเกินเลยครับ เกินของรูซี่เลย อีกตัวหนึ่งก็คือพอเราปิดตัวพลาสติกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ตัวเทปที่เขาให้มาเนี่ยพันรอบขอบข้างในนะครับผม เพื่อที่จะสามารถใส่ได้ทั้งตัวยางในเบาแบบนี้ แล้วก็จะเป็นตัว tubeless นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งตัวล้อกับรถ แล้วก็ฟังเสียงของคลิกตัว 60T ที่เขาให้มาจากโรงงาน ให้ลูกค้าฟังนะครับ ว่าเสียงเพราะขนาดไหนนะครับผม นะครับ ติดตั้งล้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงตัวของดุมดูนะครับ ตัวที่ข้างในคลิกเนี่ยเป็นตัว 60T แล้วเรียบร้อยนะครับ เหยียบดีมากครับ แล้วก็เสียง กังวานมาก สั่นดีมาก โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมตัวล้อ Exar นะครับ รุ่น DB 405 แล้วก็ 508 Ultra นะครับ ตัว Up Kick เป็น 60T แล้วเรียบร้อยนะครับผม ถ้า สนใจก็สามารถติดต่อร้าน Good Bike ขอนแก่นได้ครับ ขอบคุณครับ